ต่อไปนะครับเรื่องวิทยาการข้อมูลหรือ Data Science นะครับวิทยาการข้อมูลก็คือศาสตร์ที่เกี่ยวกับการจัดเก็บรวบรวมตรวจสอบวิเคราะห์วิจัย สรุปก็คือวิทยาการข้อมูลคือการทำข้อมูลเนี่ย ที่มันกระจัดกระจายที่เป็นข้อมูลที่ไม่แทบจะไม่มีประโยชน์เนี่ยนะครับเอามารวบรวมนะครับออกมาเป็นความรู้ใหม่และมีประโยชน์สามารถนำไปใช้ในด้านธุรกิจนำไปใช้ในด้านการตลาดนำไปใช้ในด้านการศึกษาวิจัยอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือวิทยาการข้อมูลนะครับ วิทยาการข้อมูลก็คือจะนำฐานความรู้เดิมนะครับที่แบบข้อมูลที่ไม่เคยมีใครใช้เลยหรือข้อมูลที่แบบ เก็บมาแต่ก็เป็นข้อมูลอยู่อย่างนั้นนะไม่มีประโยชน์นะครับก็มาทำให้มีประโยชน์นะครับหรือการนำฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data นะมาวิเคราะห์นะครับ Big Data คืออะไรนะ Big Data คือข้อมูลใหญ่นะข้อมูลปริมาณมหาศาลนะครับมาวิเคราะห์นะครับเพื่อนำไป ปรับปรุงผลิตภัณฑ์นำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นนะครับทั้งในเรื่องของด้านธุรกิจนะด้านการตลาดนะแล้วก็ด้านการศึกษาเนาะแล้วก็ทิศทางขององค์กรนะครับมีการ predict นะมีการคาดเดาคาดการผลกำไรนะคาดการแนวโน้มในอนาคตนะครับได้หมดเลยนี่คือประโยชน์ของข้อมูลนะครับแต่ข้อมูลกระจายกระจายเนี่ยนะครับไม่มีประโยชน์นะ ข้อมูลเนี่ยจะต้องถูกทำมาเป็นสารสนเทศก่อนถึงจะมีประโยชน์นะครับ Data Science นะครับอันนี้สรุปเลยนะตรงนี้นะ Data Science ไม่ใช่ศาสตร์ใหม่นะครับแต่มันคือการนำความรู้เดิมที่มีอยู่นะครับมารวมและประยุกต์เข้าด้วยกันจนเกิดเป็นของใหม่นะครับนำความรู้เดิมและเกิดเป็นความรู้ใหม่นะครับนำความรู้เดิมมาปรับปรุงมาเข้ากระบวนการ process นะครับออกมาเป็นความรู้ใหม่นะครับด้วยลักษณะของ Big Data ในโลกปัจจุบันนะครับการเข้ามาของโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ หรือโซเชียลมีเดียทำให้มีข้อมูลปริมาณมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นมันจึงต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูล Data Science นะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆที่มันมีปริมาณมหาศาลเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์นะครับอย่างตัว Facebook เองเนี่ยนะครับหรืออย่างตัวโซเชียลมีเดียชนิดอื่นๆเจ้าอื่นๆเนี่ยก็นำข้อมูลของพวกเราเนี่ยแหละมาใช้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับในด้านของการโฆษณา นะครับสังเกตไหมเวลาเราคุยกับเพื่อนนะครับถ้าเกิดเราคุยขณะที่เราเปิดแอป Facebook อยู่มันอัดเสียงเราอยู่นะ นะครับมันอัดเสียงเราอยู่เวลาเราคุยถึงเรื่องรถนะสักพักนึงนะโฆษณารถขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่คือการนำข้อมูลมาใช้ นะครับ เป็นประโยชน์ทางธุรกิจหมดเลยนะครับข้อมูลเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จาก Data Science นะครับ Data Science เนี่ยนะครับค้นพบในสิ่งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ คือไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็เราก็สามารถค้นพบมันทั้งๆที่ข้อมูลมีอยู่นานแล้วนะครับอ่าได้ predictive model เพื่อนำไปปฏิบัติจริง predictive คือการคาดเดาเนาะคาดเดาอนาคตนะคาดการอนาคตว่าอ่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อนาคตจะเป็นยังไงจะได้ปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจ ปรับกลยุทธ์ทางการตลาดถูกนะครับการสร้าง Data Product ใหม่ๆ หรือการ Data Product ก็คล้ายๆกับ Information ก็คือสารสนเทศนั่นแหละนะสร้างสารสนเทศใหม่ๆนะครับที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจนะส่งผลกระทบในด้านดีนะครับอ่ามีการคาดเดานะครับ มีการนำข้อมูลอย่าง Lazada Shopee เนี่ยนำข้อมูลสิ่งที่เราชอบซื้อนะครับ หรือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ซื้อซื้อสิ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งหนึ่งแนะนำข้างล่างนะครับ ถ้าซื้ออันนี้แล้วนะ คนทั่วไปเขาซื้ออันนี้กันนะ คุณจะซื้อไหมนะมันมีการแนะนำด้วยนะครับ นี่คือ ธุรกิจไงนะครับนำข้อมูลเนี่ยให้มีประโยชน์ต่อธุรกิจนะครับ แล้วก็ช่วยให้ธุรกิจมีความมั่นใจและสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อมีข้อมูลที่ดีมี information ที่ดีเนี่ยนะครับ ก็สามารถตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้น ดีกว่าคาดเดาอะไรไปเรื่อยนะครับ อย่างเรามีข้อมูลเนี่ยนะครับ มันยังมีแนวโน้มอะไรต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ ก็จะนำข้อมูลที่กระจัดกระจายตามแหล่งต่างๆ มาวิเคราะห์อันนี้พูดไปแล้วเนาะมาวิเคราะห์เพื่อจะ ใช้ประโยชน์จากข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ สร้าง predictive model นะครับ หรือระบบอัลกอริทึมขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ insight เกี่ยวกับผู้ใช้งาน insight ก็คือเจาะลึกนะครับ เจาะลึกเกี่ยวกับผู้ใช้งานว่าผู้ใช้งานนั้นชอบอะไรอะไรยังไงนะครับ ผู้ใช้งานชอบเดินทางไปไหน ผู้ผู้ใช้งานเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรกัน ผู้ใช้งานเนี่ยชอบอะไร นะครับ ก็เก็บข้อมูลหมดเลยนะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็ ยิงโฆษณาให้ตรงใจนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จาก Data Science นะครับ Data Science เดี๋ยวนี้เงินเดือนสูงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะ เงินเดือนสูงมากนะครับ แล้วก็ยากด้วยนะครับ เพราะว่าต้องเรียนทั้ง programming ต้องรู้จักด้านธุรกิจนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือนัก Data Scientist เนี่ยเขา ต้องมีดียังไงบ้างถึงจะเป็นได้นะครับ ถึงเงินเดือนเขาสูงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือ Data Scientist นะครับทำหน้าที่นำข้อมูลหรือ Big Data เนี่ยมาวิเคราะห์นะครับตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาข้อสรุปจากข้อมูลที่มีนะครับ จากนั้นส่งข้อมูลสรุปให้ฝ่ายอื่นนำไปประยุกต์ใช้นะครับ Data Science นะครับดึงข้อมูลมานะครับ ส่งให้ฝ่ายการตลาดเอาไปประยุกต์ใช้เพื่อที่จะวางแผนการตลาดนะครับ เพื่อที่จะยิงโฆษณานะครับ เพื่อจะสร้างแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ดูสิเขารู้อะไรบ้างนะนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลต้องนะทำ Data ให้กลายเป็น Information นะครับ Information นะ เมื่อ Information มีแล้วก็จะกลายเป็นความรู้นะครับ เมื่อมีความรู้มากๆ ก็จะกลายเป็นปัญญา นะครับ Wisdom อันนี้คือหน้าที่หลักของเขาเนาะหน้าที่หลักของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับทำความเข้าใจปัญหาที่ต้องการแก้ไขนะครับ define question นะครับ ดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูล data collection นะครับทำความเข้าใจในข้อมูลที่มี data understanding and data analysis นะครับ แล้วก็เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนนำไปประมวลผลหรือ data preparation นะครับประมวลผลข้อมูล data processing data modeling นะครับ วัดประสิทธิภาพของการประมวลผลข้อมูล data data acquisition นะครับ แล้วก็สรุปผลและก็แสดงผลที่ได้จากการประมวลผลข้อมูล data visualization นะครับ ปรับปรุงประสิทธิภาพการประมวลผลข้อมูลให้ดีขึ้น data optimization นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับ data engineer นะครับ data engineer คือวิศวกรข้อมูลเนี่ยนะครับ เพื่อออกแบบโครงสร้างข้อมูลที่ง่ายต่อการนำไปประมวลผลเนาะ เรื่องโครงสร้างข้อมูลจะอยู่ในชีตสิบสอง เดี๋ยวจัดให้นะครับ อยากได้กันนักใช่ไหม <laughs> Array Linked List Double Linked List Stack Queue นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับทักษะของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ ทักษะที่นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลต้องมีนะครับ ก็คือความรู้นะครับในด้านของคอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์สถิติการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเรื่องรู้จักเรื่อง business นะครับหรือเรื่องธุรกิจนะครับ มีความอยากรู้อยากเห็นนะ <laughs> อันนี้ผมน่าจะได้นะ ผมน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลได้เพราะผมมีความอยากรู้อยากเห็นนะครับ <laughs> มีความคิดสร้างสรรค์มีความรู้เฉพาะสาขาหรือ domain knowledge นะครับ ทักษะที่จำเป็นมี สอง แบบนะ อันนี้ก็เป็นทักษะเนาะ Science Math นะครับ Domain Business นะครับ คอมพิวเตอร์ ไอ ที นะครับดูทางล่างดีกว่านะครับ ทักษะนะครับ ทักษะมี สอง อย่างคือทักษะในเชิงเทคนิคนะครับ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญก็คือทักษะด้านความรู้หรือ hard skill นะ hard skill นี่ต้องมีนะ ต้องมีได้แก่ hacking skill คือทักษะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ programming นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ เรื่องของฐานข้อมูลนะครับ เรื่องของ Big Data นะครับ เรื่องของอ่าสถิติและคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของปัญหานั้นๆนะ substance substantive equity นะครับสองนะครับ ทักษะที่ไม่ใช่เชิงเทคนิคเฉพาะหรือทักษะทั่วไปนะครับ ที่จะส่งเสริมให้อาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็คือทักษะด้าน Presentation คือการนำเสนอข้อมูล ทักษะด้าน Data Visualization คือการวิเคราะห์และแสดงข้อมูลออกมาในรูปแบบของอินโฟกราฟิก พวกกราฟพวกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลความรู้ด้านของธุรกิจนะครับอันนี้คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลควรจะมีนะครับเป็น soft skill เนาะ อันนี้เป็น hard skill คือต้องมี soft skill นี่ควรมีนะครับทักษะสำคัญสู่การเป็น lead data scientist นะครับ อันนี้มันเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย S C I E N T นะอันนี้รูปเขียนผิดนะครับผมก็งงเลยมันอ่านว่าอะไรวะนะครับ การสื่อสารเนาะมี Stat Math นะครับ Business ข้อมูลความรู้ในเรื่องของธุรกิจนะครับ Programming Coding นะครับ ก็ดูรูปเอาเนาะ นะครับเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างนะครับ หารูปมาให้ดูกันนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ